สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนายต่อตะวันคามคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการตูทอยนะฮะเป็นช่วงใหม่นะเป็นช่วงโกงหรือไม่นะฮะเป็นแบบ ตูทอยนั่นแหละครับแต่ว่าจะมาแกะของที่แบบ จะมาสั่งของที่แบบ สั่งผ่านเพจ Facebook อะครับ ว่าเพจเนี้ยนั่นแหละ ที่มันโฆษณาขายของขายโมเดลอะไรแบบเนี้ย มันโกงหรือว่าจริงนะครับผม ถ้าอันไหนจริงก็คือจะได้รับของนะแต่ถ้าอันไหนโกงก็คือ ไม่รับของก็บล็อกเราไปอะไรเงี้ยนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็น ครั้งแรกที่เราจะมาทำ ตูทอยช่วงโกงหรือไม่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมสั่ง ของเลยนะครับ แล้วก็จะมา ถ้าของมาเราก็จะมาแกะให้ดูนะครับผม ไปดูเลยครับ อ่าเพจนี้นะครับผมแต่เพจนี้ ผมเอาบัญชีอ่าชื่อบัญชีไปตรวจแล้วนะไม่มีไม่มีประวัติการโกงนะครับ แล้วก็เขาจะมีเอ่อ เครดิตด้วยนะเครดิตที่ว่าให้ไปเช็คเครดิตว่า อ่าเขาขายจริงไหมอะไรเงี้ยก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยครับแล้วก็บอกว่าขายจริงอะไรเงี้ยแล้วก็มีรูปมารีวิวให้ด้วยแต่ผมไม่รู้ว่า จะเป็นหน้าม้าหรืออะไรหรือเปล่านะแต่ว่า อ่าผมสั่งตัวนี้ไปนะครับ งานจีนนะ ตัวนี้ครับราคาเต็มตัวละเก้าร้อยเก้าสิบนะแล้วก็ อ่ามัดจำสองร้อยผมโอนไปแล้วนะ นี่นะครับ ตัวนี้นะสวยนะผมคิดว่ามันสวยนะ แต่ว่าเขาบอกบอกว่าให้รอมันยี่สิบวันนะครับผม ถ้าของมาแล้วจะทักมานะฮะแล้วก็จะส่งมา แล้วก็จะเก็บเงินที่เหลือนะ แต่ว่าผมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ อ่าจริงหรือโกงครับผมก็มาถ่ายไว้ก่อนนะ นี่นะครับ อันนี้คือผมโอนไปแล้วนะ สองร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะ ก็ บอกว่าของมายังไงเดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ เหมือนนัดกันมาครับท่านผู้ชม เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งถ่ายคลิปนี้นะคลิปตอนแรกนะไปนะ ตอนสายๆมา ทางร้านทักมาครับว่าของเข้าแล้วนะครับผม นี่นะ บอกว่าจะส่งมาในวันนี้นะก็น่าจะได้อีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับผม เดี๋ยวของมาผมจะ ลองมารีวิวให้ดูครับว่ามันได้จริงไหมนะ เขาจะส่งมาจริงไหมนะครับถ้าส่งมาจริงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเราไปลองไปดูกันนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ ได้ของมาเรียบร้อยนะครับ คือเขามาส่งนะฮะเรามาจะมาแกะดูพร้อมกันนะครับว่ามัน ได้จริงหรือเปล่าตรงปกหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้คือเปิดพร้อมกันเลยนะ ว้าว เห็นของนะ น่าจะจริงนะ ของจริงครับ ของจริงครับ นี่ครับคือสภาพ กล่องนะ ลูฟี่เกียร์ห้านะครับ ตอนสู้ตอนสู้กับไคโดนะ ที่เป็นเทพนิกะนะครับผม สรุปเพจนี้ ไม่โกงนะ สรุปไปเลยครับ ไม่โกงครับ สามารถไปซื้อสั่งซื้อของได้นะ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ราคา P มัน ผม pre-order นะฮะ มันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ แล้วก็ รวมค่าส่งก็ พันกับหนึ่งร้อยพอดีฮะ แต่ว่าผมไปเจอ ตัวแบบเดียวกันนะฮะ ผมไปเจอตัวแบบแบบเดียวกันเลยฮะ ในเว็บ Shopee นะ มัน มันราคา พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แพงมากนะ ก็ได้ P เหมือนกันนะครับผม ผมว่าไปสั่งเพจนี้ดีกว่านะ ถูกกว่าเยอะเลยนะครับผม อันนี้เป็นงานจีนนะครับ เป็นงานจีนนะ ไม่รู้ว่า มีของแท้ไหมครับ แต่ว่าอันนี้คืองานจีนนะ ไม่รู้ว่ามันมีของแท้ที่เป็นเรซินไหมนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะเพิ่งเคยเห็นนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า หรือว่าพี่จีนเขาทำแบบนี้มาอยู่แล้วนะฮะ มี ผลปีศาจมาให้เลยครับผลนิกะนะ นิกะนิกะหรือเปล่า ตอนแรกคิดเป็นผลโกมุโกมุฮะแล้วมันก็มาเปลี่ยนชื่อนะ โอ้สวยมาก สวยสวยสวย น่าจะเปิดไฟได้ด้วยกับฐานนะครับ นี่นี่คือของจริงนะ ตัวจริงนะครับผม ดูนะ สวยมากนะครับผม นี่อันนี้เป็นที่เปิดไฟนะเดี๋ยวผมแกะ เปิดไฟเปิดไฟอะไรไฟตรงไหน น่าจะเป็นตรงตานะแต่นี่มันนูนๆออกมานะครับผมผมเดี๋ยวผมลองใหม่ ใส่เข้าไปแล้วครับ เราเปิดดูหน่อยนี่นะฮะเป็นไฟตรงนี้นะ เห็นไหมครับตรงนี้นะ นี่ โอเคครับสุดยอด เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรีเสิร์ชให้ดูอีกทีนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ไปกันเลยครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.
เราครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ รีวิว ลูฟี่เทพเจ้านิกะสู้กับไคโดร่างมังกรนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือเพจนี้ ไม่โกงนะครับ เพจนี้ของจริงนะ ถ้าใครอยากได้โมเดลอะไรก็เข้าไป ดูเข้าไปสั่งกันได้เลยครับสำหรับเพจนี้ฮะ ผม ซื้อให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันไม่ได้โกงนะ ร้านเขาดีนะ บริการดีมากตอบดีมากนะครับ แล้วก็เวลาเวลาของการพีนี่ก็คือไม่นานเลยนะ เขาเขียนบอกไว้ว่า สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันนะ แต่ว่า ไม่น่าจะถึง สิบห้า วันเลยมั้งครับที่ผมสั่งไปนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับสำหรับคลิป รายการตูทอยในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม